มาเรียนรู้ทฤษฎีเบื้องต้นเกี่ยวกับการพูดเรามาดูความหมายของการพูดก่อนคำว่าพูดหมายถึงอะไรคะนักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำว่าพูดหมายถึงอะไรคะมีนะ
ถ้อยคำเพื่อสื่อสาร ที่ว่าผู้พูดเขาพูดออกมาแล้วเพื่อที่จะสื่อสาร
แล้ว รัชนีล่ะคะ
ผู้พูดก็คือว่าก็เหมือนกับว่าถ้อยคำที่เราสามารถส่งสารให้กับผู้รับสารและสามารถเข้าใจตรงกันในสารนั้นๆนะคะ
ค่ะผมจะให้เพื่อนทั้งสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าเขาได้ให้พจนานุกรมฉบับราชวิทยาบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 เนี่ยเขาได้ให้ความหมายของการคำว่าพูดไว้ว่าคือการเปล่งเสียงออกเป็นถ้อยคำฉะนั้น การพูดก็หมายถึงการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด ออกมาให้ผู้ฟังด้วยน้ำเสียงอย่างเช่นมีนะต้องการจะยืมยางลบของรัชนีมีนะก็บอกว่ารัชนีฉันขอยืมยางลบของเธอหน่อยนะรัชนีก็บอกว่าค่ะนั่นคือการพูดจะเห็นได้ไหมว่าการพูดมีความสำคัญกับเราอย่างไร จะเห็นได้ไหมคะ
สื่อสาร
ค่ะถ้าเราไม่พูดเพื่อนก็อาจจะไม่รู้ฟังเนาะฉะนั้นเราต้องพูดและสื่อสารนั้นให้เพื่อนได้รู้ฟังค่ะถ้าต่อไปเรามาดู องค์ประกอบของการพูดนะคะ ว่าองค์ประกอบของการพูดนั้นมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของการพูดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ผู้พูดมี
แล้วก็
ผู้
ฟังเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดู อย่างแรกก็คือผู้พูด
ค่ะ
จดด้วยนะคะนักเรียนเดี๋ยวครูจะให้ส่งสมุดผู้พูด
ออกสอบ
มีลักษณะอย่างไรคะ
น่าสนใจ
ผู้พูดคำนิยามของผู้พูดผู้พูดก็คือ
ผู้ส่งสาร ผู้รับ
ผู้พูดก็คือผู้ที่ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดไปยังผู้ฟัง ค่ะผู้พูดที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง น่าประทับใจ
รู้จักใช้เหตุผลและการ
เดี๋ยวก่อนนะคะ น่าประทับใจในที่นี้ก็คือผู้พูดจะต้องมีแหล่งความรู้ที่ชัดเจนที่จะนำมาสื่อสารให้กับผู้ฟัง แล้วอันที่สองก็คือ รู้จักใช้เหตุผล ก็คือเมื่อผู้พูดต้องการที่จะยกตัวอย่างให้ผู้ฟังได้เข้าใจก็ต้องรู้จักใช้เหตุผลยกเหตุผลที่มันเป็นความจริงนะคะ สามก็คือ คำนึง ถึงผู้ฟัง คำนึงถึงผู้ฟังในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องใดบ้างคะ
ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึก
ความต้องการ
ความต้องการวัยด้วยไหมคะ
ไว้ด้วย
วัยด้วยเพศด้วย
เพศด้วย
ค่ะ แล้วอันที่สององค์ประกอบที่สองก็คือ
สาร
สารที่ดีเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรคะนักเรียน
มีความชัดเจนถูกต้อง
มีความชัดเจ น
แล้ว
ไม่กำกวม
ไม่
ค่ะเก่งมากเลยค่ะสารที่ดีก็จะต้องมีความชัดเจนนะคะไม่กำกวมไม่สับไม่คือพูดออกมาแล้วไม่ทำให้ผู้ฟังงงอะค่ะ หัวข้อสุดท้ายก็คือผู้ฟัง หัวข้อนี้สำคัญที่สุดคุณสมบัติของผู้ฟังที่ดีควรจะเป็นอย่างไรบ้าง
มีมารยาทในการฟัง
มีมารยาทในการฟังไม่เคี้ยวหมากฝรั่ง แล้วเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เด็กจะมีโทรศัพท์กันใช่ไหมนักเรียนคนไหนมีโทรศัพท์บ้าง ฉะนั้นเวลาเอาโทรศัพท์มาก็ให้ปิดเสียงหรือว่าตั้งระบบสั่น นั่นคือคุณสมบัติของผู้ฟังและอะไรอีกคะ อะไรอีกบ้างเอ่ยไม่เคี้ยวหมากฝรั่งใช่ไหม ค่ะนั่นคือคุณสมบัติที่ดีของผู้ฟังฉะนั้นองค์ประกอบทั้ง3อย่าง มีใครสงสัยอะไรบ้าง
ไม่มีค่ะไม่มี
งั้นเดี๋ยวครูจะให้ทวนเอา จริยา องค์ประกอบมีอะไรบ้างคะอันดับแรก
มีผู้พูดมีสารมีผู้ฟัง
แล้วก็ผู้ฟังค่ะ